Raindrop on the blacktop, heart stop feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวน้ำหอมอีกตัวนะครับ ซึ่งเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ ของซีรีส์นะครับ สี่ ตัววันพุธสุด dark นะครับ ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ เดือนหน้าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโปรแกรมเล็กน้อยนะ เรื่องวันพุธเนี่ย อาจจะเป็นน้ำหอมในธีมอื่น หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นวันอื่นนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ขอไปคิดก่อนเนาะ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวน้ำหอมจากค่าย John Varvatos ครับ นั่นก็คือ Dark Rebel นะครับ Dark Rebel นะครับก็ออกวางจำหน่ายเนี่ยในปี สองพันสิบห้า นะครับในรูปแบบของ Eau de Toilette นะมีทั้งหมด สอง ขนาดด้วยกันก็คือ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ครับ Perfumer นะครับคือคุณ Rodrigo Frohuk นะครับก็มีคอนเซปต์ครับเป็น Smoky Oriental Spicy นะซึ่งเขาให้นิยามของคอนเซปต์ของกลิ่นว่าเป็น From Darkness Become Light นะครับคือกลิ่นเนี่ยอาจจะออกแนวเป็นกลิ่น dark ๆในช่วงแรกนะครับแต่ว่าเปิดเนี่ยตอนสุดท้ายเนี่ยจะออกเป็นแนวกลิ่นที่ออกเหมือนเป็นแสงสว่างนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะสว่างขนาดไหนเนาะ Top note นะครับเป็นรัมนะครับหรือว่าเหล้ารัมนะครับ sugar cane นะครับหรือว่าอ้อยนั่นเอง ก็คืออ้อยเป็นท่อนๆเลยครับ แล้วก็ Artemisia ครับ cardamom นะครับแล้วก็ clary sage Middle note นะครับเป็น leather นะครับหรือว่าหนัง fir resin นะครับ styrax แล้วก็ pepper ครับ Base note นะครับเป็น tobacco vanilla นะครับ castoreum หรือว่าเจ้าตัว beaver นั่นเองเอาเป็นกลิ่นของตัว beaver castoreum นะครับแล้วก็มี Akikara wood นะครับหรือว่าอูดพันหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็จะมี woodsy note นะครับแล้วก็ juniper ครับกลิ่นเป็นอย่างไรนะวันนี้นี่มาเป็นหลอดทดลองเหมือนกันแบ่งขายมานะครับประมาณ ห้ามิลลิลิตร นะตัวนี้ เปิดปุ๊บ ก็จะได้กลิ่นรัมปั๊บนะครับเป็นกลิ่นรัมนิดๆนะแล้วตามมาด้วยกลิ่น cardamom นะครับซึ่ง cardamom นะครับมันจะออกมาเป็นลักษณะของกระวานที่ออกมีความสดชื่นนะมีความเขียวนิดๆนะแล้วก็มีความสะอาดมากด้วยนะตามมาด้วยกลิ่นที่มันจะออกคล้ายๆกับสมุนไพรเล็กๆนะครับกลิ่นบนผิวเนี่ยถ้าดมใกล้ขนาดนี้นะจะรู้สึกว่ามันจะมีความเผ็ดเล็กน้อยนะแล้วก็จะเริ่มมีความหวานของวานิลาซึ่งมันจะค่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับตามมาด้วยกลิ่นใบยาสูบซึ่งตอนแรกดูเหมือนจะไม่มีนะแต่ทำไปทำมาถ้าเกิดว่าปล่อยไว้สักพักเนี่ยเราจะได้กลิ่นใบยาสูบเหมือนกันแล้วก็เป็นกลิ่นของหนังนะครับซึ่งตัวหนังตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างแบบเป็นหนังที่ดูหวานๆนิดนึงแล้วก็จะมีความแบบเหมือนมีความแห้งๆเหมือนหนังแบบแห้งๆอ่ะเออนิดนึงนะครับผ่านไปสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ยประมาณนี้เนี่ยห้าสิบ นาทีหรือบางคนก็อาจจะเร็วกว่านั้นนะกลิ่นมันจะเป็นกลิ่น tobacco หนังนะครับแล้วก็ไม้ที่ค่อนข้างแน่นเลยคือมันจะลักษณะคล้ายๆกับเหมือนเป็นไม้กฤษณาหรือไม้แบบ Akigalawood นะครับมันจะออกแน่นๆนะคือมันจะเป็นไม้ที่แบบมีความแน่นๆมีกลิ่นแบบออก nutty นิดๆคล้ายๆกับกลิ่นของ Layton นะตัวนี้แต่ว่ามัน ไม่ได้เป็นกลิ่นที่มีมิติแบบว่าสดชื่นเหมือนเลตันอะมาในช่วงนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะหนักเหมือนกัน คือค่อนข้างจะเป็นหนังที่ค่อนข้างหนัก แล้วก็มีความฝุ่นๆแห้งๆ มีแบบกลิ่นที่ดูเหมือนจะหวาน แต่มันจะหวานน้อยครับ ถึงแบบว่าหวานน้อยมากอะแล้วก็จะมีความรู้สึกที่เป็นกลิ่นแบบเหมือนเป็นกลิ่นแบบยังไงเดียพูดไม่ถูกเนาะคือมันออกไม่แรงนะ มันเป็นมัสที่ออกไม่แรง คือมันใช้ castoreum แต่มันก็เหมือนกับตัวกลิ่นของเขาเนี่ยมันก็เป็น leather ที่ดูเหมือนจะไม่แรง แต่มันก็มีความทึบอ่ะ มันไม่ได้สว่างเลย คือมันเป็นกลิ่นที่ดูแบบทึบๆนะครับ มีความแบบ อืม ยังไงเดียความแบบเข้มๆอ่ะ เหมือนเป็นหนังเข้มๆอ่ะ แล้วก็มีกลิ่นที่ออกแนวเผ็ดเบาๆอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ แล้วก็ไม้หนักๆ แล้วก็แบบกลิ่นไม่ค่อยหวานเท่าไหร่เนาะ กลิ่นนะครับผ่านไปสักประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะจะเป็นลักษณะของหนังที่ค่อนข้างหวานเบาๆนะ และตามมาด้วย tobacco นะ ซึ่งมันก็ตรงคอนเซปต์นะครับ คือ darkness become light เนอะคือมันจะออกแนวเป็นกลิ่นที่ออกหนักๆ dark dark นะตอนแรกนะทำไปทำมาในช่วงประมาณชั่วโมงหนึ่งผ่านไปแล้วเนี่ย กลิ่นมันจะออกเป็นกลิ่นคล้ายๆกับกลิ่นไม้ที่มีหนังเบาๆ แล้วก็ค่อนข้างเย็นสบายๆครับ แตกต่างจากกลิ่นตอนชั่วโมงแรกๆมากๆเลยนะตัวนี้นะ แล้วก็มีกลิ่นที่ค่อนข้างหวานๆเลยนะครับ หวานแบบเบาๆออกมาด้วยอ่ะ คือกลิ่นพอผ่านไปสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ย หวานเบาๆไอเย็นๆนะครับ หนังเบาๆ คือทุกอย่างเบาหมดเลยนะ แล้วก็ดูเป็นอะไรที่แบบว่าดูไม่เหมือนกับกลิ่นตอนแรกเลยนะครับ เป็นอะไรที่เออเป็นคอนเซปต์การสร้างกลิ่นที่ค่อนข้างสร้างสรรค์พอสมควรนะ แต่ว่ามันก็อาจจะทำให้คนที่รู้สึกว่าไม่ชอบกลิ่นหนักๆเนี่ยหนีได้นะในช่วงแรกนะ พูดถึงนะครับ คะแนนของ scent นะครับ ตัวนี้ให้คะแนนที่ความสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็มีความแบบแหวกนิดนึง แต่ว่าพูดถึงเนี่ยพอกลิ่นมัน stable แล้วมันกลายเป็นกลิ่นที่เหมือนกับน้ำหอม leather ปกติอ่ะ คือมันจะเป็นกลิ่นเหมือนหนัง มีความเย็นๆ คือมันจะคล้ายๆกับเอ่อกลิ่นของน้ำหอมที่แบบว่าเป็นน้ำหอมหนังปกติอะที่ไม่มีอะไรที่แบบว่าโดดเด่นอะไรเลยนะ ก็เลยให้คะแนน scent นะครับในฐานะที่มีความสร้างสรรค์นิดนึงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกลิ่น แต่ว่าก็ยังเป็นกลิ่นที่ดูธรรมดาครับให้อยู่ที่ สี่ ดาวเท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้ก็ scent สี่ ดาวก็ถือว่าเป็น nice scent นะเป็น scent ที่ค่อนข้างดี คือที่ได้ประมาณนี้นะเพราะว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะดมง่าย แล้วก็เหมือนกับใครที่เริ่มใช้หนังตอนแรกๆเนี่ยใช้กลิ่นนี้เนี่ยไม่น่าจะเกิดปัญหานะพูดถึงนะลองฉีดไว้สักพักหนึ่งนะครับจะรู้สึกว่ากลิ่นค่อนข้างดีเลย แล้วก็เหมือนกับให้ความหรูหราในตัวเองด้วยนะครับ แต่ความหรูก็ไม่ค่อยมากนะตัวนี้ คือไม่ได้หรูหราแบบเวอร์วังอะไรมากมายเนาะแค่จะให้ความรู้สึกเป็นหนุ่มเข้มๆ มีหนวดมีเครานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อาจจะดู dark dark หน่อยนะครับ ประมาณแจ็คเก็ตหนังขี่บิ๊กไบค์อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะเป็นลักษณะผู้ชายสไตล์นั้นนะครับ versatility นะครับกลิ่นนี้นะครับให้อยู่ที่ สามจุดห้า ดาวครับ ก็เป็นอะไรที่ใช้กับออฟฟิศได้เป็นทางการได้ครับ งานที่ค่อนข้างหรูหน่อยก็ได้นะกลิ่นค่อนข้างหรูพอสมควรเลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็น scent ที่ไม่ค่อย relax เท่าไหร่นะ คือความรู้สึกนะมีความรู้สึกว่า นอกจากงานที่เป็นทางการนะครับออฟฟิศงานประชุมหรือไม่ก็อะไรที่มันจะค่อนข้างใช้ความหรูนิดนึงเนี่ยตรงนี้ใช้ได้ดีเลย แต่ถ้าเกิดว่าเอามาฉีดเดินห้างเล่นๆนะตัวนี้มันจะดูแปลกๆนิดนึงคือมันจะมีความเครียดในตัวกลิ่นนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบ เอาไปออกเดทเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเป็น bad boy นิดนึงนะก็เป็นอะไรที่อาจจะต้องระวังครับต้องดูว่า character ของคนที่เราจะไปเดทด้วยเนี่ยเป็นคนที่ชอบแนวนี้ไหมคือชอบแนวแบบเข้มๆ bad boy bad boy ดูนักเลงนักเลงบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาชอบก็โอเคไปฮะถ้าเขาไม่ชอบก็ หลีกเลี่ยงเลยแล้วกันนะครับสำหรับกลิ่นนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย versatility ตรงนี้เนี่ยจึงให้อยู่ที่ สามจุดห้า ดาวครับถือว่าค่อนข้างใช้แบบจำเพาะเจาะจงดีกว่านะครับกลิ่นนี้ performance นะครับตรงนี้เป็นเรื่องน่าเสียดายเหมือนกันนะเพราะว่ามันเหมือนกับคือกลิ่นมันฟอร์มมาดีมากเลยนะครับแต่ว่ามันสามารถคมชัดอยู่ได้ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงคือตอนผม test เนี่ยมันจะมีวันหนึ่งที่แบบว่าคมอยู่สองชั่วโมงแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยที่พอคมได้อยู่ถึงสามชั่วโมงแต่มันก็มีบางขณะนะที่แบบอากาศร้อนๆแล้วมันรู้สึกว่ามันคมอยู่ได้แค่ชั่วโมงเดียวอะเพราะฉะนั้นตัว performance นะครับเป็น performance ที่อยู่ระดับกลางๆนะการกระจายตัวอยู่ในประมาณหนึ่งช่วงแขนแต่ว่าไม่เกินอ่ะคือมันประมาณสักฟุตกว่าๆเท่านั้นเองนะครับการกระจายตัวค่อนข้างใกล้นิดนึงนะครับแล้วก็เหมือนกับตัวกลิ่นเนี่ยไม่ได้มี scent ที่ออกแนวสดชื่นแล้วก็ไม่ได้ออกแบบให้ความรู้สึกเหมือนกลิ่นจะแน่นหนามากในการกระจายตัวของเขาในชั่วโมงท้ายๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระจายตัวอันนี้เนี่ยให้อยู่ที่ระดับสามดาวเท่านั้นนะครับตัวนี้ก็เป็นอะไรที่ถือว่าอยู่กลางๆนะครับไม่แย่ไม่ดีอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้ก็ให้อยู่ที่สามดาวครับ longevity นะครับตัวนี้ให้อยู่ที่สี่ดาวครับคือติดผิวเนี่ยใช้งานเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงใช้งานได้นะครับแต่หลังจากนั้นกลิ่นจะค่อนข้างเบานะเบามากๆเลยแล้วก็เป็นกลิ่นลักษณะที่แบบเป็นยาสูบเบาๆเป็นหนังเบาๆนะแล้วก็จะมีแบบ มันจะเป็นกลิ่นติดผิวที่ดูบางๆเหมือนเป็นไม้แห้งๆหนังแห้งๆอ่ะคือแล้วก็แป้งๆนิดนึงอ่ะ แบบเนี้ยคือมันก็ไม่ค่อยเยอะครับยาสูบเบาๆอะไรประมาณนี้ครับเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะคงตัวตั้งแต่ชั่วโมงแรกนะแล้วก็อยู่เบาๆอย่างนี้ไปประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับแต่อาจจะไม่ค่อยกระจายตัวแล้วนะเมื่อผ่านไปประมาณหกชั่วโมงเพราะฉะนั้น long lasting ตัวนี้นะฮะอยู่ที่สี่ดาวครับคืออยู่ในระดับที่คงทนพอใช้งานได้แล้วก็ไปในทางดีแต่ไม่ได้คงทนมากแล้วก็กลิ่นที่เป็นกลิ่นผิวเนี่ยติดตัวได้นานเหมือนกันครับแต่ว่าไม่ค่อยกระจายตัวแล้วนะครับจะไปได้กลิ่นอีกทีเนี่ยคือตอนจะล้างออกอะไรประมาณนี้นะครับคือประมาณที่เหมือนกับเย็นๆแล้วอะไรเงี้ยครับโดนน้ำนิดนึงอะไรเงี้ยจะอาบน้ำอย่างเงี้ยพอจะมีกลิ่นนะครับแต่ว่ากลิ่นก็ไม่ได้ชัดเจนนะคือเป็นกลิ่นที่ออกแนวแบบนิดๆนะครับคือถ้าเกิดจมูกไม่ไวพอก็อาจจะไม่ได้กลิ่นนะสำหรับตัวนี้นะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้ทิ้งกลิ่นเลยก็แล้วกันนะครับราคานะครับตัวนี้นะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรเนี่ยที่เห็นประกาศขายกันอยู่ก็ประมาณ สองพันห้าร้อย นะประมาณนี้นะหรือถ้าเกิดเป็นกล่อง tester ก็ประมาณพันกว่าบาทนะอันนี้ก็ยัง search หาได้ตามร้านค้าทั่วไปในอินเทอร์เน็ตนะครับตัวนี้สามารถหาซื้อได้หรือว่าถ้าเกิดที่เคยเจอเนี่ยก็คือเจอที่ไหนนะ ตรง Sephora มั้งรู้สึกว่า Sephora Emporium เนี่ยจะมีกลิ่นนี้อยู่นะ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เอาออกไปได้ยังนะครับ ก็เป็นอะไรที่ก็ไปหาลองกันได้นะครับสำหรับคนที่ชอบน้ำหอมสายหนังนะ ใครเคยลองหรือเคยใช้กลิ่นนี้นะครับ คิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์กันไปได้ใต้คลิปได้นะครับ และถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็อย่าลืมครับ ใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับ สามารถติดตามพูดคุยกันได้นะครับ ผ่าน Facebook และ Instagram แอท InScents นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกัน บาย
Someone's gonna love me right.